ค่ำกำลังจะแตกครับ คาดว่าคลอดวันนี้แน่นอนยี่สิบสี่เมษายนนะครับตอนนี้บ่ายโมงเกือบครึ่ง ปวดท้องแล้วนะครับ หางโก่งละ เมื่อเดิน น้ำค่ำแตกนะ กำลังจะแตกแล้วน้ำค่ำ คลอดวันนี้เนี่ยอยู่ไม่ถูกแล้ว นี่นะครับนมเบิ่มแล้ว ด้านนู้นจะใหญ่กว่าด้านนี้นะ ด้านขวาใหญ่มาก ลูกระเบิดเลยครับ นมคับขาครับ นมใหญ่มาก ไล่ๆกันก็จะมี นี่เลยครับ สิงหา สิงหาตอนแรกคาดว่าจะคลอดก่อน นะครับก็นมคัดมานานยังไม่คลอด เมื่อคืนเฝ้ากันก็เฝ้าตัวนี้นะไม่ได้เฝ้าวีซ่า เป้าหมายคือเฝ้าตัวนี้ แต่วันนี้วีซ่า นี่ครับจะคลอดก่อนละ ผสมวันเดียวกันนะครับ วีซ่าเนี่ยผสมตอนตีสี่ นะครับ ตีสี่นั้น สิงหายังไม่ลงนะฮะ ตัวนี้ยังไม่ลงนะครับตัวนี้มาผสมแปดโมงห่างกันสี่ชั่วโมง ผสมมาเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ สุดยอด อลังการเรื่องหู นะครับ หูนี่ยาวกว่าตัวผู้หลายๆตัว นะครับนม เก้าเดือนกับยี่สิบเอ็ดวันวันนี้นะครับ สมวันที่สามกรกฎาคม ครับนี่ครับ หินมีความใหญ่เท่าลูกมะพร้าวนะครับเท่าจานเลย สมมาริโอทั้งคู่ครับ กระวนกระวายครับ เดิน เหินลำบาก นมจริงใหญ่คับขานะครับยังวัวนม ในคลิปนี้นมอาจจะไม่ค่อยใหญ่ตัวจริงใหญ่มาก อลังการเรื่องหู เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับคงออกไล่ๆกัน ห่างกันคงไม่กี่วันนะครับ แต่สองตัวนี้ผสมห่างกันสี่ชั่วโมง นะครับเร็วๆนี้แน่นอน เลยครับกองเชียร์ นะครับย้อนแสงนิดนึง มารอลุ้นน้อง รอลุ้น น้องนะครับ นี่ลูกมาริโอ นะครับ นี่พญาหูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ปานวาดนะครับ น้องช่อไม่รู้อยู่ไหนโอ้น้องช่อน้องช่อ เดี๋ยวอีก เจ็ดเดือนมารอลุ้นตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ครับนาโน หมูอภิแม่เจ้านะครับ อินดูสระอูหูต้องยาวๆครับสำหรับผม เดี๋ยว หมอเอ็กมาแล้ว นะครับ นี้มือขวาผมทำได้ทุกอย่าง มาดูผล เจ็บท้อง วันนี้ไม่เหลือแน่นอนครับ ท้องยังกับ อะไรอยู่ในท้องทั้งสองตัวนี่ท้องใหญ่มาก ดูนี่ครับ ตรงหูกระบาลนี่สุดยอด กระบาลนี่ตัดลูกมะพร้าวครึ่งหนึ่งวางบนหัวนะ ปวดท้องปวดท้องปวดท้องเข้าใจปวดท้อง มาริโอเขาจะให้หูยาวมากเพราะฉะนั้นแม่วัวที่ผสมกับมาริโอนะครับ จากประสบการณ์นะครับปลายก้อยเนี่ยจะต้อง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 ก้อยสวย ถ้าก้อยตกเนี่ยผสมมาริโอลูกมาในปลายจะทิ้ง ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ อันนี้ไม่ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับอันนี้จากประสบการณ์เฉยๆต้องหาแม่วัวที่ก้อยสวยๆนะครับผสมมาริโอ ลูกเขาถึงจะได้ออกมาก้อยสวย นะปลายไม่หย่อนไม่ทิ้ง นี่เลยครับ จอมแกล้งทุกตัว ชอบปากกาครับ ทีนี้มอมกับลูกหมาฝนตกบ่อย เดี๋ยวตอนดูตอนทิ้งหู เดี๋ยว หูครับยังไม่ปล่อยลง ทิ้งหูหน่อย หูซ้ายไม่ทิ้ง นี่ ครับเรื่องหูไว้ใจผมได้ นะครับ โคนกำกลางบานปลายก้อย นะฮะ หัวนี่ ไว้ใจได้เรื่องหัวกับบาน นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวผู้สุดเขตประเทศไทยตัวหนึ่ง นะครับเดี๋ยวนี้เราจะได้น้องละหนึ่งตัว นะครับ โอเคครับ จะไปมาลุ้นกันครับยังไงส่งข่าวแจ้งข่าวอีกทีหนึ่ง นะครับตอนนี้วีซ่าอยู่ไม่ถูกละ นะครับกระวนกระวายนะครับ กำลังเบ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องมาช่วยกันบึดจำบึด ช่วยลุ้นกันช่วยกันดึง นะครับโอเคครับสวัสดีครับ